เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Metal Slug นะครับผมอยู่กับผมเดิมนะครับ DUSIT GAMER ครับผม ก็เราจะมาต่อจากคลิปที่แล้วเลย หลังจากที่เราเคลียร์บอสด่าน สิบจุดสี่ ไปเนาะ เราก็ไม่ได้ลงมาหลายวันละหลายวันละเออเราเราเวียนนะบ้างเวียนนะบ้างนะเออส่วน My Hero ไปไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน <laughs> เอาละเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด่านสิบเอ็ดกันละกันนะครับผม ก็ด่านสิบเอ็ดแล้วก็เราก็จะได้มา เจาะ สำรวจนะฮะ ด่าน สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็ไป สิบเอ็ดจุด สอง แล้วก็จุดสามแต่ก่อนจะไปนี่ผมว่ามันต้องมีอะไรขั้นตรงนี้แน่เนี่ยเนี่ยที่มันว่างๆเนี่ยมันต้องมีอะไรขั้นแน่นอน หมดอ่าความทรงจำไปแล้วสิ มัมมี่เหรอฮะมัมมี่แล้วไงวะ กลัวที่ไหนฮะ อุ้ยปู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  ลุงลุงลุง เอ้าลุงกูหาย เอ้าลุง เออ ไอ้ไอเราไอเราก็รอแต้มจากลุงอยู่ มัมมี่เหรอ อุ้ยหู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 เอาเรื่องนะเนี่ยตัวนี้เนี่ย ตายตายไปอยู่ในลาวา มาอีกแล้ว โอ้ยตายตาย เปิดเกาะครับผมต้องเปิดเกาะข้างกลางดงดงมัมมี่ต้องเปิดเกาะครับ มีอะไรมาโผล่ไหมไม่มีเนาะ แต่เหมือนจะมีนะ ว่าแล้ว อ่ะลงไปลงไปลงไป แต่สุดเร็ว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  ลุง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  โอ้โห โอ้โห เลือดเลือด มีเลือดหน่อยไหม แตกเลยกู เลือดหมดว่ะ
ไม่ต้องเกรงใจนะมีอีกเพียบ
ต้องเรียกอันติครับต้องเรียกอันติ มันถึกมากไอ้ไอ้กล่องเนี่ยนะ โอ้โห อือหือ เฮ้ย แรงจังวะ
บังชู
โอ้โหแรงมากเลยใครยิงอะไรมาวะ นี่มันเป็นไฟเมื่อกี้ มันแรงมากเลยนะ ผมเสียไปแล้วสองตัว ปืนก็ปืนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เอาตรงๆปืนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวกินโดนัทเพิ่มเลือดครับ เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด โอ้โห เหมือนกูโดดไปรับ damage เลยอะ โอ้ กินเลือดหน่อย กินเลือดหน่อย แข็งไป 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 ได้เลือด ได้เลือดบวก โอเค แล้วไป ไปไหนต่อ อืม ผ่าน กว่าจะผ่านเล่นเสียไปสองตัวเลยนะเนี่ย เอาเรามาต่อที่เขาวงกตพันปีนะครับผม เรามาลุยกันต่อครับผม โอ้โห อือหือ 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 อะไร อะไรแล้วไง ฮะ ปืนพี่มันก็แรงอะเนาะ โอ้โห เข้าไปเสียเลือดทำไมวะเนี่ย แต่กระสุน เติมเลือด เติมเลือด ยิ่งด่านมันลึกเท่าไหร่ มันก็ยิ่ง โอ้โห เข้าไปรับกระสุนแล้วเรา ยิ่งด่านลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งกินเลือดเยอะเท่านั้นว่ะ โอ้โห เจอไอ้กล่องนี่อีกแล้ว กล่องนี่หนักเอา ไอ้หนักเอาเรื่องอะนะ มันถึกไม่ใช่หรอก เดี๋ยว เดี๋ยวเติมเลยแป๊บนึง อื้อหือ ข้างบนนี้ก็ยิงสนับสนุนดีจริงแล้วว่ะ
ต้องอดอาหารแล้ว
ชอบปืนดีว่ะ ปืนมันยิงจิ้ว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 อะ ปืนเท่ดีว่ะ จิ้ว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 อะ โอ้โหโหปล่อยแมลงว่ะอืม โหเอาเรื่องเลยเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ใครวะ อ๋อผมผมนึกว่ามีคน ไม่ใช่หรอกถ้ามีคนผมผมจะได้ช่วย เอ๊ะได้เลือดปวกทีละห้าร้อยว่ะ อุ้ย เฮ้ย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 เอาเรื่องเฮ้ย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  กินเลือดก่อน
ต้องอดอาหารแล้ว
โอ้โห โอ้โห ประเด็นคือรำคาญลูกน้องมันว่ะ จบ รำคาญลูกน้องมันนะไม่ใช่หรอก รำคาญจริงลูกน้องมันเนี่ย เกะกะ
ไลลา ถ้าเธอต้องการพักก็บอกนะ อย่าฝืน
ฉันไม่เป็นไร แต่ถ้านายมีเรื่องเล่าให้ฉันฟังอีกคงจะดีกว่านี้
น่ากูว่าแล้วหมดความทรงจำ
อยากฟังเหรอ เดี๋ยวจัดให้
ผมว่าแล้วเห็นไหมเห็นไหมมันต้องมีโหมดอะไรมาคั่นกูแน่นอน มาคั่นจริงด้วย นี่ด่านใน Metal Slug สองนะครับผม ฐานภูเขาหิมะหนึ่งกับสองนะ ลุยครับอย่าเป็นหยอง หยองถล่มมันให้หมดด้วยตัวคนเดียว อืมถ้าปืนเราแรงนะ <laughs> มันจะมันยิ่งกว่านี้อีก ปืนแรงแล้วก็ตัวตัวละครดี ไอ้ตัวละครเราเป็นตัวเริ่มต้นเนาะ skill ก็จะจะไม่ค่อยเท่าไหร่ ต้องระวังระเบิดด้วยนะเนี่ย ทำอะไรปิ๊กนิกอยู่กับเราอะฮะฮะ สอยสอยสอยกลัวที่ไหนแล้ว หือ สนงสนายจะหมัดจะมวยอะไรไม่มือ <laughs> เจอบอส เมื่อก่อนเนี่ยเจอเจอบอสด่านนี้นี่ก็เอาเรื่องนะครับ บอสนี่แรงเอาเรื่องนะครับ อุ้ย เอ้า ยิงโดนกูเฉยเลยเพื่อน
ได้เวลาสาดกระสุน
พังแล้วเว้ย จะพังแล้วเว้ย โอ้โห แตกครับกู ไม่รู้จะหลบยังไงวะไอ้ตัวเนี้ย ไม่รู้จะหลบยังไงเวลามันยิงปืนกลนะ ยิงยังยิงโดนอยู่อีกเหรอ เออ แพ้ไปแพ้ไปแพ้ ว่าจะยิงไม่โดนแล้วย่างยิงโดนอยู่อะ เออผ่านแล้วผ่านแล้ว เอาละมาต่อกันที่ด่านฐานหิมะสองนะครับผม อ่ะลุยกันต่อครับ ก่อนที่จะไปด่าน สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ แล้วเราจะจบคลิปกัน เราก็จะมาเจอกันทีนึงก็เป็น สิบเอ็ดจุดสี่ เลยด่านบอส เราจะแยกเป็นคลิปเดียวนะครับผม เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนั่นเองนะ ตอนนี้ก็สิบสามกว่านาทีแล้ว ตอนที่ผมอัดเนี่ยนะ ยังไม่ได้รวมอินโทรอินโทรอะไรอีกนะ เออ ถ้ารวมอีกก็ถ้าจะเอาเรื่องอยู่ โอ้โห ทั้งปืนทั้งกระสุนยิงมาพร้อมกันแล้วจะหลบยังไงล่ะเนี่ย เอ๊ะ คือยังไงก็ต้องเสียเลือดอะ <laughs> คือมึงยิงอย่างเงี้ย คือยังไงก็ต้องเสียเลือดอะ มึงล่อยิงไปอย่างเงี้ย ไม่เสียให้ว่าไงอะเพื่อน เนาะ ยิงไปสิยิงไปสิยิงไปสิยิงไปยิงไปยิงไปกลัวที่ไหนแล้ว อะไรอะ อะไรอะฮะ ฮะ เอาของมา เอ้ย ซัดกัน เอ้ย เอ้ย ได้ได้ซัดกัน เอ้ย ซัดกัน รู้จักซัดกันไหมฮะ โอ้โห สามนัดแตกอะซัดกันนะ มึงก็แรงเวอร์เกินแล้ว ไอเทมพิเศษนี่มันแรงจริงนะครับผม โอ้โห ผ่าน ชาร์จได้ตัวคนเดียวครับผม แม่งอย่างเวอร์อะ โคตรเวอร์อะ
ไม่เลวฉันรู้
ทำไมรู้สึกว่า
เป็นเพื่อนกันก็ต้องช่วยเหลือกันใช่ไหมล่ะ
โอ้ลืมไปโทษที โทษทีว่าต้อง ต้องให้อ่านในเรื่องนี้ว่ะ
ถูกมะ
กู กูกดซะเร็วเยอะ
พูดดีนี่ไลลา งั้นพวกเราไปหาพี่อาเมียกันเถอะ
โอเคครับ เราก็จะมาต่อที่ด่าน สิบเอ็ดจุดสาม นะ อ่ะครับเรามาอยู่ที่ด่าน เจ็ดจุดสาม นะครับเราอยู่ด่านโถงเส้นไหว้นะครับรู้สึกว่า ซี พี จะจะเยอะกว่าผมด้วยครับผม ถ้าจะต้องได้มีเกิดหลายรอบหน่อยรอบนี้ ดูทรงแล้วอ่ะคือพลังโจมตีผมน้อยกว่าด่านแนะนำอ่ะผมมีประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน อ่ะด่านมันแนะนำไว้ ห้าหมื่นแปดพัน ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แต่ว่ามันก็จะเข้าเราเยอะหน่อยแค่นั้นเอง ไม่หน่อยว่าเยอะอยู่ อยู่ในระยะนี้ก็เขาเขายิงเราไม่โดนก็โอเคเนาะ ไปช้าแต่แต่แต่ผ่านนะ ปืนเรามันเบาไม่ใช่หรอพูดถึง ถ้าปืนเรามันมันไม่เบาก็โอเค ผมว่าปืนกลเนี่ยมันมันโอเคสุดละ ส่วนตัวนะ มีอะไรให้ไหมลุง มียา โอ้โหเรียบร้อยกระโดดตกเลยเพลินไปหน่อย เอ้ยไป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  ไปเร็วผ่านเร็วครับไปเร็วผ่านเร็วครับโอ้โหไม่น่าจะไปเร็วผ่านเร็ว
ได้เวลาฝากกระสุน
เปิดยานอันตีก่อนเลยครับกันกันตายกันตายไม่ใช่หรอก เออกันตายหมายถึงกันตัวตาย เฮ้ย โอ้โห เยอะมากผมไม่มี รีบไปเร็วก่อนก้อนหินจะลงมา ลุงลุงลุงมาหาผมดิ เออมาไม่มากันแล้วแต่ลุงเหอะ ทีนี้บอสครับ เปิดอันติสิครับอย่าไปรออะไรอ่ะเออเราเน้นมีชีวิตรอดมากมากกว่าเก็บของด้วย ใช้เลือดเก็บบาเลตเก็บบาเลตด้วย ใช้เลือดเก็บบาเรียบาเลตด้วย บาเลตมาโผล่เกมที่ได้ไงวะ เยอะเยอะ โอเค ลุงเอาของไหม แน่นอนเราต้องเก็บเลือดอยู่แล้ว เออกูกดผิดไปนะ ใช้เลือดไปแล้ว โถ่เอ้ย เอออยู่ข้างบนเนี่ย
ได้เวลาสาดกระสุน
ไปเปิดตีปะ แหลกแหลกหมดแหลกแหลก ไปไปยิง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  อือหือ ผ่านนะผมเรียบร้อยครับผม Mission complete โหเรียบร้อยว่ะ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ อ่าจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับด่าน สิบเอ็ดจุดสาม นะครับผมเดี๋ยวด่านบอสไว้ค่อยมาเคลียร์กันใน part หน้านะครับผม ก็คงคงจะต้องไป เก็บ ซี พี ก่อนละเนี่ยพลังโจมตีนะ ไม่งั้นไม่ไหวครับ โอเคผมไปเจอใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย